ไปดูเรื่องของราคาสินค้ากันบ้างอย่างไข่ไก่นะครับ ที่ตลาดสดยะลาครับยังคงขายไข่ไก่ในราคาเดิม แม้สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่นะครับจะประกาศปรับขึ้นราคาไข่หน้าฟาร์มฟองละ 20 สตางค์ หลังจากเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ได้ออกประกาศปรับขึ้นราคาไข่คละหน้าฟาร์มนะครับฟองละ 20 สตางค์จากฟองละ 3.40 บาทนะครับเป็นฟองละ 3 บาท 60 สตางค์หรือปรับขึ้นแผงละ 6 บาท มีผลตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมนี้เป็นต้นไป อย่างที่ตลาดสดยะลาขณะนี้เนี่ยจากการสำรวจพบว่ายังไม่มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากเป็นไข่ที่รับมาในช่วงรอบที่แล้วทำให้ยังคงขายในราคาเดิม เช่นเบอร์0เนี่ยอยู่ที่แผงละ 124 บาท เบอร์ 1 แผงละ 121 บาท เบอร์ 2 แผงละ 116 บาท และเบอร์ 3 แผงละ 113 บาท
ทั้งนี้หากนำไข่ไก่รอบใหม่มานะคะ จึงจะปรับขึ้นราคาตามประกาศของเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ต่อไป ขณะที่ร้านขายอาหารตามสั่งร้านข้าวแกง ซึ่งมีเมนูไข่ไก่โดยเฉพาะไข่ดาว ตอนนี้ยังขายอยู่ที่ฟองละ 10 บาท แต่หากราคาไข่ไก่มีการปรับขึ้น ทางร้านก็จำเป็นต้องขึ้นราคาตาม ซึ่งบางร้านถึงกับต้องติดป้ายแจ้งให้กับลูกค้าทราบถึงความจำเป็นที่ต้องปรับราคาขึ้นค่ะ